และนี่คือ 5 คำเตือนจากผู้เชี่ยวชาญรถยนต์ เมื่อคุณต้องขับรถลุยน้ำถ้าไม่อยากเสียเงินแสนครับ ช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับ หลาย ๆ พื้นที่ในภาคเหนือเนี่ยอาจจะมีแอ่งน้ำขังตามเส้นทางที่เราสัญจรไปนะครับ ถ้าวันนี้คุณไม่รู้ว่าน้ำลึกแค่ไหนคุณถึงจะผ่านได้ น้ำลึกแค่ไหนคุณควรจะเลี่ยงนะครับผม หรือแม้แต่วิธีการขับลุยน้ำยังไงไม่ให้รถยนต์ของเราได้รับความเสียหายนะครับ ไม่อย่างนั้นคุณอาจจะต้องเสียเงินเป็นแสนๆเพื่อเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่ทั้งชุดเลยก็ได้นะครับ และนี่คือ 5 คำเตือนที่คุณควรรู้ไว้ก่อนขับรถลุยน้ำครับ ข้อแรกครับ ถ้าหากว่าน้ำท่วมถึงระดับกันชนหน้า คุณควรจะเลี่ยงเส้นทางนี้ไปเลยครับ เพราะว่าช่องระบายอากาศของเครื่องยนต์นะครับจะอยู่ในตำแหน่งของกันชนด้านหน้าครับ และเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่น้ำท่วมเสมอระดับกันชนหน้าแล้วนะครับ อาจเสี่ยงทำให้น้ำเข้าสู่เครื่องยนต์ได้ครับ และความดันในน้ำนี่เองครับ จะเสี่ยงต่อการแตกหักของชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ครับ ข้อที่ 2 ครับ อย่าเสี่ยงดวงครับ ถ้าคุณไม่รู้ว่าระดับน้ำนั้นลึกแค่ไหนครับ ถ้าคุณไม่รู้ว่าระดับน้ำลึกแค่ไหนนะครับ คุณควรจะเลี่ยงเส้นทางนั้นไปเลยครับ หรือไม่ก็จอดรอครับ ให้มีรถคันอื่นครับขับนำไปก่อนครับ แล้วคุณค่อยตัดสินใจดูอีกทีครับว่ารถของคุณสามารถที่จะไปต่อได้หรือไม่ครับ และข้อที่ 3 ครับ อย่าขับรถเร็วช่วงที่คุณลุยน้ำครับ ผมแนะนำให้คุณใช้เกียร์ต่ำและเหยียบคันเร่งเบาๆ ค้างไว้นะครับ อย่าปล่อยคันเร่งเด็ดขาดนะครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่คุณปล่อยคันเร่งแล้วนะครับ น้ำจะถูกดูดกลับเข้าสู่เครื่องยนต์ผ่านทางท่อไอเสียครับผม และข้อที่ 4 ครับ อย่าขับจี้คันข้างหน้ามากเกินไปครับ ผมแนะนำให้คุณเว้นระยะห่างจากคันข้างหน้าอย่างน้อย 1 ช่วงคันรถครับ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำกระเด็นเข้าสู่เครื่องยนต์ของคุณครับ และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณขับพ้นน้ำไปแล้วนะครับ ผมแนะนำให้คุณเหยียบเบรกซ้ำๆทีๆครับ เพื่อให้ระบบเบรกของคุณเนี่ยแห้งเร็วและพร้อมกลับมาใช้งานได้อย่างทันทีครับ และข้อสุดท้ายครับ อย่าพยายามสตาร์ทรถของคุณถ้าหากว่าเครื่องยนต์ของคุณดับครับ ยิ่งคุณสตาร์ทรถของคุณบ่อยแค่ไหนนะครับ โอกาสที่เครื่องยนต์ของคุณจะได้รับความเสียหายก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นครับ สิ่งที่คุณควรทำเลยนะครับก็คือรีบโทรหาอู่ที่ใกล้ที่สุดครับ เพื่อให้นำรถมาลากรถของคุณไปยังศูนย์บริการที่ใกล้ที่สุดนั่นเองครับ ถ้าคุณสนใจสาระดีๆกับด้านยานยนต์ คุณสามารถติดตามเราได้ที่เพจฝ่ายขายฟอร์ดน่านครับ ทุกวันพฤหัส3ทุ่มตรงจะมีคลิปดีๆ เหล่านี้ส่งตรงมาหาคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด See First นะครับ หรือถ้าคุณต้องการคุยกับเราแบบ 1 ต่อ 1 คุณสามารถแอดไลน์เรามาได้ที่ @Ford Tangjitnusorn ครับ